ปัญหาหนึ่งนะครับของ Miss Universe เราได้ Miss Universe แล้วนะ นางงามจักรวาลคนล่าสุดมาจากประเทศนิการากัวครับ จากอเมริกากลาง เธอเนี่ยมีปัญหาทางด้านการเมือง เธอเคยไปชุมนุมประท้วงนะ แล้วก็ตอนนั้นมีการสลายการชุมนุม ซึ่งณขณะนี้เนี่ยเธอเข้าประเทศไม่ได้ เพราะว่าผู้นำประเทศเนี่ยกลัวว่าเธอจะไปปลุกปั่น ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ว่าองค์กรนะรู้หรือเปล่าว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เพราะมันส่งผลโดยตรงกับภาคธุรกิจ ก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยการทำธุรกิจนางงาม หรือ industry นางงาม beauty pageant เนี่ยมันเป็นเงินเป็นทอง มันจะอยู่ได้ไงอะมันไม่ได้แบบมีรัฐบาล back up เอาเงินมาช่วยหรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนสมัยก่อนที่เขาใช้แพลตฟอร์มนี้ในการแบบ driving การเมืองอะนะ ตอนนี้มันไม่มีแล้วไง เจ้าของก็เป็นคนไทยอีก ประเด็นก็คือเราต้องทำมาหากิน และที่สำคัญเนี่ย พอมันเป็นประเด็นแบบนี้ทางการเมืองเนี่ย แล้วเรา เอ่อ เจ เค เอ็น เนี่ย หรือ Miss Universe Organization เนี่ย จะทำมาหากินลำบาก นึกสภาพ สมมุติว่าแอนโทเนียมง แอนโทเนียสามารถไปเป็นพรีเซนเตอร์กับแบรนด์ที่เป็น global brand ได้ สมมุติว่า Nike เนี่ย เอาไปขายทั่วโลก โดยที่ไม่มีประเทศที่แบน นึกออกไหม เอาไปขายทั่วโลก เอาแอนโทเนียไปเป็นพรีเซนเตอร์ รับเงินกลับมา ประเด็นคือ Nike สมมุติว่าถ้าเป็นนิการากัว แล้ว Nike มีอยู่ที่นิการากัวไหม ถ้าเอา Miss Universe นิการากัวมาเป็นพรีเซนเตอร์ เขาก็จะมีปัญหากับประเทศนิการากัว และประเทศพันธมิตรของนิการากัวหรือเปล่า พอพอที่เห็นภาพเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันเป็นภาคธุรกิจแบบนี้เนี่ย แล้วมีนางงามมีconflict แบบนี้เนี่ย อันตราย การทำธุรกิจลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ย การจะเป็นพรีเซนเตอร์โดยลักษณะที่เป็น global brand แล้วตัวนางงามเองมีข้อขัดแย้งทางการเมืองในระดับประเทศแบบนี้เนี่ย แล้วประเทศเราก็ไม่เราไม่รู้นะว่านิการากัวเนี่ยเขามีประเทศทางพันธมิตรทางการเมืองของเขาประเทศไหนบ้าง แล้ว Miss Universe เนี่ยไปเป็นพรีเซนเตอร์มันก็ถูกตัดโอกาสออกไปเรื่อยๆ พอนึกออกเนาะซึ่งก็จะแตกต่างกับแอนโทเนียเนี่ย แอนโทเนียเนี่ยโอ้โห ประเทศ support อลังการยิ่งกว่า แล้วผัวก็เป็น international เคยมง Grand Slam มาอีก เสียดายแทน เจ เค เอ็น แต่ไม่เป็นไรการประกวดมันจบไปแล้ว แต่จริงๆอ่ะการประกวด Miss Universe อ่ะมันคือการหาคนเข้าองค์กร เธอไม่รู้เหรอว่าองค์กรองค์กรจะต้องแบบ deep interview ป่าวะ หรือองค์กรมันควรจะไปศึกษามาก่อนว่า เฮ้ย มาไงอ่ะ ไม่ใช่แต่ฟัง interview เธอคุณต้องไปเช็คก่อน ถ้าเธอเลือกคนนี้จะมงแล้วอะเพราะว่าอะไร แน่นอนแหละ การเก็บตัวมันมีเวลา เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานหลังบ้าน หรือคนที่ทำงานในการวิเคราะห์ตัวนางงามแต่ละคนเองอ่ะ ก็ต้องมาวิเคราะห์จุดดีจุดจุดแข็งจุดดีจุดอ่อน ต่างๆกัน นางงามอ่ะต้อง คือเหมือนกับคนทั่วไปอ่ะ เหมือนเป็นดารา เธอก็นึกสภาพสิ ดาราที่ ขายงานง่ายก็คือดาราที่ไม่ได้แสดงออกทางการเมืองสุดโต่งนู่นนี่นั่นนึกออกไหมมันก็จะเลือกรับงานในแต่ละแบบ ไม่เหมือนกันอ่ะ อืม อันนี้เรายกตัวอย่างทำนองนี้ แต่ก็ ดูกันต่อไปว่าจะยังไงต่อ ซึ่ง ก็เอาใจช่วยแม่แอนนะ ให้ศาลนะเขาให้ เจ เค เอ็น อะฟื้นฟูตามแผน เพราะเราก็ไม่อยากเห็น แม่แอนล้มละลาย ไม่อยากเห็นพนักงานของทุกคนมีผลกระทบต่อเรื่องนี้ เราก็อยากให้ทุกคนอะ แบบ บรรลุในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ เพราะว่า ต่อให้เอาบังคับแม่แอนขายหุ้นทั้งหมดหุ้นมันก็ไม่พอใช้หนี้อยู่ดี ให้เขาทำงานเถอะ อืม อันนี้ความคิดเรานะ ก็อย่าทัวร์ลง ก็ประมาณนี้อะไอเดีย ใครคิดเห็นยังไงว่า เอ้ย เห็นตรงกับเราไหม หรือว่า แบบนี้ก็ดีแล้วหรือ <laughs> คอมเมนต์นะ คอมเมนต์หน่อย อ่ะ